นะครับประกาศนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับโอเพ่นชายนะครับ800 เมตรนะครับ ขอให้ ทุกโรงเรียนนะครับส่งตัวนักกีฬามาที่จุดปล่อยตัวด้วยนะครับรายการต่อไปนะครับ800 เมตรชายนะครับรุ่นโอเพ่นนะครับ
มือปล่อยอย่าเท้าเอวเตรียมพร้อมเอามือลง นั่นเตรียม
ในบ้านลายไปได้แล้ว
ได้ ทางตรง บ่มีกฎหมาย มีอัน แปดคนน่ะ กันนะ ปีหน้ามีอันเคยบอลไปส่งลงอนุบาลหนึ่งปีนี้มี3 คน ปีหน้า จะมีอนุบาลหนึ่งคนหนึ่งศูนย์อนุบาลสองถึงได้ลง
ระวัง
เตรียมนะเตรียม
ออกตัวแล้วครับ4 คูณ 25 เมตรหญิงนำโดยโรงเรียนอะไร
ส่งต่อไม้2แล้วนะครับไม้ที่3ต่อไปนะครับใกล้เข้าไปแล้วนะครับใกล้แล้วเส้นชัยนะครับใกล้เข้าไปแล้วนะครับ
ดูสีนะครับสีเหลืองสีเหลืองวิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวต้องดู
สีเหลืองดำวิ่งไปแล้วโรงเรียนอะไรเอ่ย
ครับเดี๋ยวรอผลเป็นทางการกันอีกรอบหนึ่งนะครับลำดับต่อไปนะครับก็เป็นการ